ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ อย่าหลงเชื่อ ชาวนาเตรียมกดรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่แอปพลิเคชันทางรัฐ ธกสเดินหน้าช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังนาปีกว่า สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือน ผ่านโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะกับศักยภาพพื้นที่ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า กรอบวงเงินรวมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท โดยสนับสนุนเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ รวมสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งธกสได้จัดทำแผนการโอนเงินให้แก่เกษตรกรรอบแรก ตามรายชื่อผู้ที่ขึ้นทะเบียนสำเร็จจากกรมส่งเสริมการเกษตร และจะเริ่มโอนเงินครั้งแรกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยเกษตรกรไม่ต้องกดรับสิทธิ์ผ่านช่องทางใดๆทั้งสิ้น ตรวจสอบโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสและกระทรวงการคลัง ระวังให้ดีกดลิงก์ผิดชีวิตอาจเปลี่ยน